สวัสดีครับภูเขา Modern Field รีวิวบ้านชั้นเดียวสไตล์ American Cottage 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 โรงจอดรถ พื้นที่ใช้สอย 146 ตารางเมตร ก่อสร้างอยู่ที่ตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ห้องนอนเขียว ห้องน้ำเขียว ห้องน้ำชมพู ครัวสีเลมอน ลงตัวแน่นอน รับชมกันครับ ตัวบ้านนะครับก็จะมี 2 ส่วนก็คือตัวบ้านกับโรงจอดรถภายในอาคาร หลังคาของบ้านหลังนี้นะครับจะใช้เป็นกระเบื้องคอนกรีตลอน CT สีเทาพยับหมอก ยี่ห้อตาเพชรนะครับ และมีฉนวนกันความร้อนของ SCG ด้วยอยู่ข้างใต้ ซึ่งกระเบื้องหลังคาชนิดนี้นะครับจะเป็นกระเบื้องที่แข็งแรงที่สุดในบรรดาทุกหลังคาเลย แต่ก็มีข้อสังเกตครับก็คือทำจากกระเบื้องคอนกรีตก็จะมีน้ำหนักที่เยอะ แล้วก็ตอนติดตั้งเนี่ยแผ่นมันจะเล็กมันก็จะต่อกันไปเรื่อยๆรอยต่อก็จะเยอะ ก็จะมีโอกาสทำให้น้ำรั่วซึมได้มากกว่าหลังคาชนิดอื่นๆ แต่ทางทีมของ Modern Field นะครับก็จะเป็นช่างเฉพาะทางของบริษัท ก็จะหมดปัญหาเรื่องนี้เลย และองศาของหลังคาบ้านทรงนี้นะครับมีมากถึง 40 องศา ก็จะทำให้เวลาฝนตกน้ำก็จะไหลลงอย่างรวดเร็ว ก็จะลดการรั่วซึมไปอีก บ้านสไตล์นี้นะครับก็จะมีหน้าต่างหลอกอยู่ 1 บานตรงนี้นะครับ ก็จะอาจจะเป็นข้อกังวลของหลายท่านที่คิดว่ามันจะรั่วซึมได้ง่าย เพราะว่ามันมีส่วนต่อเติมขึ้นมาตรงนี้ ตอนก่อสร้างหน้าต่างหลอกตัวนี้นะครับ ผมก็จะมีการใช้ไม้อัด OSB กันชื้นนะครับ ติดก่อนเป็นชั้นแรกรอบทั้ง 3 ด้านเลย จากนั้นก็จะเป็นใช้ผ้ายางกันซึมสีดำนะครับ หุ้มตัวไม้อัดตัวนี้อีกทีหนึ่ง และจากนั้นก็จะใช้ไม้คอนวูด G1 ปิดทับอีกทีหนึ่งก็คือเหมือนเป็นการโปรเทคอยู่ 3 ชั้น โอกาสรั่วซึมก็จะน้อยลงครับ เอกลักษณ์ของบ้านสไตล์นี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือจะมีการตกแต่งด้วยไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับข้างนอก ก็ตัวนี้ผมจะใช้เป็นไม้คอนวูดรุ่น G1 นะครับ ตัวเส้นแต่ละร่องก็จะมีความห่างอยู่ที่ 10 เซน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  ก็จะมีการโป๊เก็บหัวน็อตตอนติดตั้งนะครับ ก็จะเรียบเนียนสวยๆ แบบนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่ไม้มาชนกันก็จะเจีย 45 เข้าแบบนี้สวยงามเลย การตกแต่งของส่วนโรงรถนะครับ ก็จะมีเสาโชว์อยู่ 2 ต้น ปูด้วยกระเบื้อง แกรนิตของบุญถาวรนะครับ แผ่นหนึ่งก็จะ สูงอยู่ที่ประมาณ 6 เซนแล้วก็ยาว 21 เซนแผ่นเท่านี้เองครับ ก็จะใช้เทคนิคในการปูและใช้เวลาค่อนข้างสูง ช่างบริษัทก็ทำออกมาได้อย่างสวยงาม ตัวนี้ ไม่ต้องเคลือบน้ำยาใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันก็สามารถอยู่ภายนอกได้เลย ไม่เป็นคราบ และบริเวณการ เข้ามุมก็จะเป็นการ J45 เช่นเคย ออกมาสวยๆแบบนี้เลย งานถนนและพื้นรอบบ้านนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเพิ่มเติมจากเจ้าของบ้านนะครับ และลองสังเกตดูว่าจะมี การเว้นจอยไว้ 10 เซน ระหว่างบ้านกับตัวพื้นรอบบ้าน เนื่องจากป้องกันการทรุดตัว ที่ไม่เท่ากันระหว่าง 2 โครงสร้างตัวนี้ ตัวบ้านจะเป็นเข็มเจาะนะครับ ยาว 14 เมตร ส่วนตัวพื้นรอบบ้านเนี่ยผมจะใช้เป็นเข็มสั้น 6 เหลี่ยมยาวไม่เกิน 2 เมตร เพราะฉะนั้นมันจะเป็นคนละโครงสร้าง ถ้าเกิดเราทำชิดกัน การทรุดตัวก็จะเกิดไม่เท่ากันอยู่แล้ว ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งทรุด ตรงบริเวณรอยต่อตรงนี้มันจะแตก เพราะฉะนั้นเราจะต้องเว้นจอยออกมาเพื่อป้องกันปัญหาตรงนี้ เดี๋ยวมาดูในตัวบ้านกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านที่ยกสูงจากดินเดิม ตัวในบ้านจะอยู่ที่ 60 เซน ส่วนข้างนอกก็จะ drop step ลงมาเหลือ 50 เซนนะครับ ความสูงก็จะประมาณนี้เลย บันได 3 ขั้น บริเวณหน้าบ้านนะครับ ก็จะ ตกแต่งด้วยกระเบื้องผิวด้านกันลื่นลายไม้นะครับ เป็นแผ่นยาวเลย 20 คูณเมตร 20 และปูสลับแบ่ง 3 และมีราวกันตกนะครับ ตกแต่งอยู่หน้าบ้าน เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ไม่เป็นสนิมนะครับทำสีพ่นสีขาวเพื่อให้เข้ากับสไตล์ของบ้านมากขึ้น เดี๋ยวเรามาเข้าดูในบ้านกันนะครับ เช่นเคยครับอลูมิเนียมของบ้านหลังนี้ทั้งหมด จะเป็นอลูมิเนียมชุดพัฒนาหนา 1.2 มิลสีขาวนะครับ และมีการตกแต่งด้วยลูกฟักหลอก ก็คือจะเป็นกระจกเขียวใสตัดแสง 6 มิลนะครับ มาติดก่อน แล้วก็จะเอาเส้นตัวนี้มาแปะ ถึงเรียกว่าลูกฟักหลอกนะครับ อลูมิเนียมชุดพัฒนาก็เช่นเคย จะมีรางสูงกว่าชุดตลาดทั่วไปนะครับ และมีการเจาะรูระบายน้ำไว้ด้วย 2 ช่องตรงนี้ เวลาน้ำไหลมาก็จะลงรูตรงนี้แล้วก็ออกมานะครับ เนื่องจากประตูนะครับเป็นรางด้านล่าง ก็จะมีการลด step จากพื้นภายในบ้านลง และวางกรอบของรางอลูมิเนียมลงไป ตอนปูกระเบื้องเสร็จก็จะเสมอ กับตัว รางอลูมิเนียมพอดี ก็จะทำให้ไม่เดินสะดุดนะครับ ส่วนแรกจะเป็นห้องรับแขกนะครับ ในส่วนนี้ก็จะสามารถตั้งโซฟาดูทีวี แล้วก็มีโต๊ะทานอาหารตรงนี้ได้เลย ซึ่งห้องรับแขกส่วนนี้ครับจะเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังห้องต่างๆ ฝั่งด้านนี้จะเป็นห้องเก็บของ ฝั่งทางด้านนี้ สองข้างจะเป็นห้องนอนมีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องเลย ส่วนทางนี้จะเป็น ครัวและเดินออกไปเป็นที่จอดรถนะครับ กระเบื้องของห้องรับแขกนะครับ ก็จะเป็นลายไม้เช่นเดียวกับหน้าบ้าน แต่จะเป็นแผ่นที่เล็กกว่า และปูก้างปลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทีมงานเฉพาะทางของบริษัทเช่นเคย ปูออกมาได้สวยงามแบบนี้เลยนะครับ และเป็นวัสดุกระเบื้องก็จะมีความแข็งแรงมากกว่า SPC ห้องรับแขกนะครับก็จะมี ขนาดความกว้างด้านนี้อยู่ที่ 4 เมตร และความลึกทางด้านนี้อยู่ที่ 7 เมตรเลย ความสูงของฝ้าเพดานนะครับ ส่วนที่สูงที่สุดของห้องรับแขกจะอยู่ที่ 6 เมตร ฝ้าไม้เทียมนะครับ ยี่ห้อ Infinity เช่นเคย PDD 7 สี Japanese Wood นะครับ ก็จะ ออกมาสวยๆ แบบนี้เลยมินิมอลนะครับ และหน้าต่างหลอกของบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะได้ใช้ประโยชน์ด้วยก็คือเป็นช่องแสง สามารถรับแสงจากข้างนอกเข้ามาข้างในได้โดยตรงเลย การเก็บงานของทีมช่างฝ้าบริษัทก็จะทำออกมาได้อย่างสวยงามแบบนี้เลย ห้องแรกจะเป็นห้องเก็บของนะครับ กว้างอยู่ที่1.80 เมตรและมีความลึกอยู่ที่2.60 เมตรก็จะสามารถเก็บของ ได้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของห้องนอน 2 ห้องนะครับ ก็จะมี ทางเข้าเป็นซุ้มโค้งแบบนี้นะครับ และมีการเจาะช่องเอาไว้วางพระพุทธรูปบริเวณส่วนนี้ด้วยนะครับ เป็น requirement ของทางเจ้าของบ้าน เดี๋ยวเรามาดูห้อง master ห้องแรกกันเลย ห้องนี้นะครับก็จะมีความกว้างด้านนี้อยู่ที่3.50 เมตร และมีความลึกด้านนี้อยู่ที่4.70 เมตรเลย ฝ้ามาตรฐานอยู่ที่2.80 เมตรความสูงก็จะประมาณนี้เลยนะครับกำลังพอดี และมีหน้าต่างบานใหญ่อยู่ 1 บาน เป็นบานเลื่อนสลับนะครับ สามารถเปิดได้สลับทั้งสองฝั่ง สูงจากพื้น 80 เซน และมีความสูงของบานอยู่ที่1.60 เมตรและความกว้างอยู่ที่1.80 เมตรเลย บานก็จะใหญ่ประมาณนี้ สวยๆเลย สีผนังภายนอกและภายในของบ้านหลังนี้ทั้งหมดนะครับ จะใช้เป็น TOA Nano Shield 1 เกรด 10 ปีชนิดเนียน และผ่านการ skim coat ก่อนที่จะลงสีนะครับ ผิวก็จะเนียนแบบนี้เลย ประตูห้องน้ำห้อง master นะครับก็จะเป็น บานเลื่อน โดยทีมงานบิวของทางบริษัท ไม้อัด HMR ปิดผิวลามิเนต งานก็จะเนียนๆสวยแบบนี้เลย ไม้อัด HMR นะครับก็จะไม่มีปัญหาเรื่องปลวกด้วย ตัวประตูก็จะเปิดได้ประมาณนี้เลยนะครับ และเป็น soft close ด้วย นี่ soft close มือจับก็จะเป็นสแตนเลสเกรด304 ไม่เป็นสนิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำ master กันนะครับ คือห้องน้ำเขียว ซึ่ง ปูกระเบื้องแล้วออกมาได้ลงตัวสวยงามเลย ความกว้างห้องน้ำนะครับจะอยู่ที่1เมตร60 เซนส่วน ความลึกห้องน้ำอยู่ที่2เมตร70แบ่งเป็นโซนอ่างล้างมือ90 เซน โซนชักโครก90 เซนและโซนอาบน้ำอยู่ที่90 เซน ก็จะเพียงพอสำหรับการใช้งานเลย และมีหินคริสตัลไว้นะครับสีขาวเป็น top แกรนิตอยู่ข้างบนนี้ ตกแต่งพันไปถึงหลังชักโครกเลย ฉากกั้นอาบ ก็จะเป็นการก่ออิฐมวลเบาฉาบปูนปูกระเบื้องนะครับและมีเจาะช่องวางของเอาไว้ด้วยตรงนี้ การเข้ามุมของกระเบื้องทั้งหมดในห้องนี้นะครับก็จะเป็นการ GN45 เช่นเคย ไม่ได้ใส่คิ้ว จะมีการใส่คิ้วแค่บริเวณ หน้าต่างนะครับสีขาวก็จะเข้ากับสียาแนวของกระเบื้องเลย งานปูกระเบื้องก็ออกมาสวยๆเช่นเคยฝั่งนี้ก็จะมีช่องสบู่อยู่2ช่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งกันนะครับ ตัววงกบประตูนะครับภายในบ้านทั้งหมดเลยจะเป็นไม้สังเคราะห์ยี่ห้อโฮลีวูดนะครับรุ่น As Just Eco ก็คือเป็นวงกบประตูที่มีซับวงกบ ซับวงกบก็คือ เป็นเฟรมกรอบประตูนะครับครอบไปที่ผนังอีกทีหนึ่งก็จะมีความหนาออกมาเป็น detail ให้ประตูมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ และเก็บสีโดย ใช้สีพ่นอุตสาหกรรมสีขาว โอกาสที่จะเหลืองก็จะช้าลงนะครับ ห้องนอนนี้นะครับคือห้องนอนเขียว ซึ่งเป็น requirement ของเจ้าของบ้าน พอเราทาสีเขียวออกมาแล้วก็จะดูสบายตาเลยห้องนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีความลึกอยู่ที่3เมตร20ด้านนี้จะมีความกว้างอยู่ที่3เมตร60นะครับ และห้องน้ำไฮไลท์สุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำชมพูซึ่งหวานแหววสวยมากเลย มีขนาดความกว้างด้านนี้อยู่ที่เมตร90ฝั่งข้างนี้จะลึกอยู่ที่2เมตร10นะครับ ผนังทั้งหมดจะตกแต่งด้วยกระเบื้องสีชมพูผิวเงามันๆแบบนี้ก็จะทำความสะอาดง่ายส่วนพื้นก็จะเป็นขนาด60 x 60 ลายลูกกวาดนะครับก็จะปูแล้วออกมาเข้ากันแบบนี้เลย และมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อยู่ตรงนี้นะครับ ผมได้มีการลบมุมลบเหลี่ยมตรงนี้เพื่อการเจ้าของบ้านเดินชนนะครับและเพิ่มพื้นที่ในการเดินไปอาบน้ำตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับ และมีการเจีย45 ที่ฉากกั้นอาบเช่นเคยและเจาะช่องวางของ ข้างใต้เคาน์เตอร์อ่างล้างมือทั้ง2ห้องเลย ก็จะมีการเก็บงานด้วยการปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ต่อมาจะเป็นห้องครัวนะครับ ตัวนี้เป็นครัวปูนหล่อในที่เลย สีจะเป็นเลมอน ครัวเลมอนนะครับ จะมีการปู กระเบื้องตั้งแต่ พื้นถึงฝ้าเลย เพื่อกันเปื้อนได้อย่างดีนะครับ เป็นผิวเงาด้วยทำความสะอาดง่าย ความสูงเคาน์เตอร์ครัวก็ประมาณ 85 เซน นะครับ ก็จะสูงพอดีเลย ห้องครัวนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 4 เมตรเลย ส่วนด้านนี้อยู่ที่ 3 เมตร 40 นะครับ ห้องครัวนะครับก็จะสามารถเชื่อมกับโรงจอดรถได้เลย ก็จะเป็นอีกข้อดีนะครับ เวลาเราซื้อกับข้าวมาจอดรถตรงนี้ แล้วก็สามารถถือของเข้าไปที่ห้องครัว วางของได้เลย โรงรถนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 4 เมตร 40 เลย และความลึกอยู่ที่ 5 เมตร 70 ก็จะสามารถจอดรถ 1 คัน พร้อมกับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์1คันตาม requirement เจ้าของบ้านได้เลยนะครับ และมี EV Charger ให้ทางเจ้าของบ้านด้วยนะครับ ประตูโรงรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นประตูไฟฟ้านะครับ ควบคุมผ่านรีโมท ก็จะเปิด smooth smooth แบบนี้เลย ครับ แล้วถ้าเกิดว่าประตูมันเปิดลงมาแล้วมีคนอยู่มันก็จะเด้งกลับคืนไป แบบนี้ เป็นระบบ safety นะครับ วัสดุประตูหน้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นเหล็กผสมกับอลูมิเนียม ก็จะมีความทนทานแข็งแรงน้ำหนักเบา ไร้สนิมด้วย และสามารถทนแดดทนฝนได้เลย ห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็น ห้องซักล้าง ขนาด3 คูณ 3 เมตรเลย และมี ช่องลมตรงนี้นะครับ สามารถตากผ้าได้เลยในร่ม และมีตรงนี้เป็น ก๊อกสำหรับเครื่องซักผ้าด้วย และปรับ slope กระเบื้อง ให้ลง floor drain ทั้งสองฝั่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านชั้นเดียวสไตล์ American Cottage บ้านหลังนี้นะครับ ราคาก่อสร้างจะอยู่ที่ 3.45 ล้านบาท พร้อมลงเสาเข็มเจาะความลึก 14 เมตรเลย เนื่องจากบริเวณพื้นที่ตรงนี้ครับ ทางบริษัทได้ทำการเจาะสำรวจดินแล้ว พบว่าเป็นบ่อเก่า ทำให้ เข็มที่ลงในพื้นที่ปากช่องนี้มีความลึกมากกว่าปกตินะครับ ถึง 14 เมตรเลย ถ้าท่านใดต้องการที่จะสร้างบ้านกับทางบริษัท Modern Field นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook และ YouTube รับสร้างบ้านปากช่องเขาใหญ่ Modern Field หรือเบอร์ 0929696555 เป็นเบอร์ผมเองภูเขานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ